เขา
เฮ็ดหยังกันเนี่ย
แกงแซ่บๆเลยจ้า
คนตันนั่นนะ
จ้า ติดฝนอีกแล้วจ้าสาวนางมากับฝนอีกนี่จ้า มาสิพาไปเขาค่ายลูกเสือจ้าหย่อนไว้กันน้อย
มามานะ แต่ละด่าน
ด่านสองจ้า ด่านแรกผ่านไปด่านสองยังมือยังมี ไปแล้วกลับพร้อมนะ
เอาดีๆเดี๋ยวนะ บ่เจ็บดอก
ตกสนามเนาะ
ตกสนาม
ผ่าน <laughs> ครู่บอกผ่าน สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ้านางอยู่ป่าลางค่ะ อยู่ไม้บานบกค่ะสนางบ่ฮู้ดอกเด้อค่ะว่าเฮ็ดออกบ่สนางมาเลาะเบิ่งซื่อๆค่ะ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นภูค่ะมื้อนี้ แต่หมู่แหลกแหกหมานค่ะเฮ็ดผึ่งดำค่ะ
บ่ตีเท่าไรนะ
วันที่21แม่นปะ
แม่น11 มิถุนายนครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ
อ้าวสอง
ผู้สองตัวนี้
สนางบ่ได้มาจักเทื่อ มื้อนี้ อยู่ป่าลางก็เลยอยากมาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะสำรวจป่า
ตั้งพักผ่อนน้ำเนาะ
จ้า
เห็นพูดเมื่อวาน มันบ่แห้งเด้
แต่อยู่บ้านเฮานี่ฝนบ่ตกเด้อจ้ะ ฝนตกแต่อยู่ทางภูบ้านใจห้องพุ่น <laughs> มาทางนี้แห้งจ้า
บ่เฮ็ดเพิ่นหรอบ่นะ
นี่
เห็ดผึ้งดำเนาะ
เห็ดผึ้งดำจ้า บอกแล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวทานได้เด้อ ทานได้ทานได้
โอ้ยนี่นี่ โอ้ยเห็ดนี่มันต้องนอนเบิ่งเด้นี่ อุ้ยแกงเห็ดแซ่บนี่ เล่นกันเด้อ บาทหนึ่ง
นอนได้เลยนะ
ตีลังกา
หมอบเลย เบิดแล้วบ่
ดีได้ต้องเร่งดี
ไปเดี๋ยวเห็ดผึ้งขาลาย
จ้า
เห็ดผึ้งขาลาย
สวยแท้
งามแฮง
เห็ดผึ้งเลือดขาลายอุ้ยมื้อนี้เสือนางได้กินแกงเห็ดผึ้งเมื่อวานกินแกงเห็ดละโงกแดงจ้าเมื่อละนี่ช่องดอก <laughs> บ่เห็น
ยัง
ลงลงมาอยู่นี่ล่ะ เห็ดแสบอีกแล้ว
เอานะ
แกงแสบๆเลยจ้าเห็ดผึ้งเขาจ้าสวยแฮะหาอีกกันจ้าป่ามาเลยเออสวยแฮะ
เสร็จละ ดีบ่ งามขนาดเนาะ
แพ็คคู่เลย
ดำปืดเลย มานะมานะ
เสียงมันเลย
ยังนะ
นี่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 
นี่
เฮ็ดอะไร
เขามาเฮ็ดเพิ่งคุณตันนั่นนะ
จ้ามื้อนี้เฮาเลาะเบิ่งคู่มองละจ้าเพราะว่าสนางบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังออกเนาะจ้ะสนางมาเลาะป่าซื่อๆแต่สนางก็ได้เฮ็ดเมื่อแกงเอ้ยนี่เฮ็ดกระเถาเนาะไม่รอเลยไม่รอกันเลยโอ้ยได้เฮ็ดหลายอย่างแกงรวมจ้ามื้อนี้แกงรวมที่แซ่บแกงเฮ็ดชนิดเดียวบ่มีรสชาติโอ้ยแข็งแข็งเสือจังนี่
พี่นะ
โอ้ยคือแนมเห็น
คือใบใหม่นี่
โอ้ย คือเก่งแท้ความสามารถ
โอ้นี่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 
ไหน
นี่เด้
โอ้ย สิบ่ได้ข้านเอาบ่ ตั้งลำใหม่เนาะข้านคนละแนวเลย แนมบ่เห็นเด้อ
เออเล่งก่อน
<laughs> วนไปวนมา อย่ามองบักใหญ่แล้วจ้า
ไปเลย
นั่นเด็กเด็ก
โอ้โหงามเลยดอกนี้เจ้านะ ลุ้นบิ๊กไป
เต็มตาเลยนี่ นี่ เป็นหมดแข็งโป๊กเลยอ่ะ
ทุกบ่น่ะหรือเหิม
สุก สุกแล้วสุกแล้ว โอ้ย ข่อยก็เงือดเจ้าของแฮงย่างอยู่หารอบละจ้า <laughs> ออกอยู่ข้างทางซะด้วย โอ้ยสวยแฮง ไปอีกไปอีก โอ้ยเงือดเจ้าของแฮงเด้ เงือดว่าย่างจังได้จังบ่เห็นเห็ด คืองามแท้ อุ้ยพุ่น
นะ
ไป ตาดีแท้ เห็นอยู่ตัวผู้เดียวแท้ หอยหอยไปกินพ่อหอย หอยกินเบิดล่ะ
ดอกหนอน แข็งอยู่เลย
แข็งนี่สิล่ะ มันก็แข็ง แต่ว่าหอยเดือกินเพิ่น
กินนะ
อ้าว เห็นแต่ดอก ใหญ่ นี่เนาะ ใช่ป่ะ
โอ้
ดอกหนึ่ง
โอ้ออกแดงเลยเนาะ ดำดีขนาด
ดำดี
ผมไม่เคยเก็บจักเทื่อเทื่อนี่
<laughs> แต่บ่เห็นสีดำนะก็เลยสิ
เดี๋ยวเด้อครับ ได้บ่น่ะ
บ่เฒ่าแห้งตัวน่ะ
เฮ็ดหยังกันเนี่ย
เห็ดผึ้งขาวจ้า เห็ดผึ้งขาว
เป็นไงนะ
ติดฝนอีกแล้วจ้า สาวนางมากับฝนอีกจ้ะ มื้อเช้ามาบ่มีฝนจ้ะ ขี้ดินทรายอย่างแห้งเลย หาเห็ดแป๊บเดียวฝนตกอีกแล้ว คันฝนบ่เซานี่กะสิได้เมือ คันฝนเซาสิย่างต่อเนาะ
แล้วก็หายากแฮงครับ ลมบ่อยๆ เลย
ตกอย่างแฮงเลย
เอ้า
ยังให้เห็นอยู่ เห็นแล้วก็อดบ่ได้ บายก่อน
เดี๋ยวบายดอกเดียว
เดี๋ยวบายดอกเดียวจ้ามื้อนี้
จังได๋นาง คืออยู่บ่
เมื่อยแล้วจ้ะ
บ่คือเนาะ
บ่คือปานใดจ้า เมื่อยแล้ว บ้านบกบ่มีเห็ดดอกจ้า เห็ดดิน เห็ดขาวดินยังบ่มีเลย ต้องไปบ้านน้องเมก
แต่ละผลงาน
จ้า ก็ได้แกงใหญ่อยู่จ้า เห็ดผึ้งขาวดอกหนึ่ง อันนี้ก็ขาวคือกันเด้อจ้านี่ ขาวหัวหยองเด้อนี่ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งคุณตันจ้า เห็ดผึ้งคุณตันหลายกว่าหมู่
เห็ดผึ้งคุณตัน
ไปเมือบัดนี้ไปแกงกินข้าวเที่ยง
สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มื้อนี้บ่หมานปานใดครับ มื้อหน้าถ้าลุ้นนำกันอีกนะครับ กลับบ้านก่อนครับผม
พ้อกันคลิปหน้าจ้า